ทุ่งดอกคูณสวัยมาอาศัยชายคาป่าปูน เอาแรงเป็นทุน
ด้วยเข้าใจถึงหัวอกผู้ใช้แรงงาน เพราะเคยจากอุบลราชธานีบ้านเกิด เข้ามาทำงานโรงงานย่านบางปู หาเงินส่งเสียตัวเองเรียนเมื่อกว่า สิบ ปีที่แล้ว ทำให้ต่าย อรทัยหรืออรทัยดาบคำเศร้าใจไม่น้อย เมื่อเห็นชะตากรรมลูกจ้างโรงงานที่ต้องว่างงานทันที เมื่อน้ำท่วมโรงงาน นักร้องลูกทุ่งเจ้าของเพลงดังยอดนิยม ดอกหญ้าในป่าปูน จึงไม่ลังเลที่จะมาเป็นอาสาสมัคร ที่ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ท่าอากาศยานดอนเมือง และแสดงน้ำใจบริจาคเงินช่วยเหลือ คือสิ่งที่เธอช่วยเหลือได้ในเวลานี้
เราก็หวังไว้ว่าสิ่งที่เราตัดสินใจมาแล้วจะเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบดูแลครอบครัว คือทุกคนที่อยู่ที่อยู่ที่บ้าน ทุกคนที่อยู่ข้างหลังก็คือความฝังความหวังก็คืออยู่ที่เรา แล้วก็เราก็ตัดสินใจมากรุงเทพมาที่ทำงานที่โรงงานแล้วก็คือโรงงานก็คือความหวังของเรา แต่ตอนนี้โรงงานก็ถูกน้ำท่วมในหลาย ๆ ที่แล้วสิ่งที่เราหวัง หรือว่าสิ่งที่เราแบบก้าวผ่านมาแล้ว จะทำให้เราเดินไปยังไง แต่ก็คือมีความรู้สึกว่าแบบ เท่าที่เท่าที่เห็นภาพที่เกิดขึ้นก็คือแบบเห็นใจทุกคน ใจทุกคนแล้วก็ก็คืออยากจะเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคน
คนมากแต่ทางเดินน้อย ขึ้นสะพานลอยก็ยังเข้าคิวรอ คือศูนย์รวม
ภาพของหนุ่มสาวโรงงานเข้าคิวขึ้นสะพานลอย หน้าเขตส่งเสริมอุตสาหกรรมนวนคร ทำให้ครูสลาคุณวุฒิแต่งเพลงรอเธอที่นวนครเมื่อสามปีที่แล้ว แม้เนื้อหาจะเล่าถึงความรัก แต่ก็สะท้อนภาพของคนต่างจังหวัดจำนวนมาก ที่เข้ามาทำงานในเขตอุตสาหกรรม วันนี้เมื่อถูกน้ำท่วม ก็เท่ากับกระทบปากท้องของแต่ละครอบครัวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
พี่น้องที่ฝากชีวิตไว้กับนวนคร ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเป็นเป็นเหมือนญาติกับพวกเราแหละฮะเป็นคนต่างจังหวัดเป็นคนมาสู้ชีวิต เมื่อน้ำท่วมเขาเนี่ยไม่ใช่ท่วมเฉพาะนวนครมันหมายถึงท่วมชีวิตของคนในนวนครด้วย มันหมายถึงคนข้างหลังเขาด้วย พ่อแม่ครอบครัวที่อยู่ข้างหลังอยู่ต่างจังหวัด ฝากชีวิตไว้กับรายได้ของลูกที่นวนคร วันนี้นวนครจมน้ำ ก็เหมือนชีวิตหลาย ๆ ครอบครัวต้องจมลงไป
ลาถิ่นคนจรนว นครที่เคยเคียง
นวนครเป็นเขตส่งเสริมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่แห่งแรกๆ ก่อตั้งขึ้นเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว ความเป็นศูนย์กลางโรงงานกว่า สองร้อย แห่ง บนเนื้อที่กว่า หกพันห้าร้อย ไร่ เป็นแหล่งรวมผู้ใช้แรงงานจากทั่วประเทศเกือบ สามแสน คน หลังน้ำท่วมคนงานส่วนหนึ่งอพยพไปพักพิงตามศูนย์ช่วยเหลือต่างๆ ส่วนใหญ่เดินทางกลับภูมิลำเนา และรอวันน้ำลดเพื่อกลับมาทำงานอีกครั้ง
สูงค่าเจ้าลืมสัญญาที่นว นคร